ต่อไปแนวหน้า ยักษ์ใหญ่ก็ไม่รอดอ้าว ใครละไม่รอดนะ ยักษ์ใหญ่ก็ไม่รอดพิษโควิด สิบเก้า ทำกิจการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐปิดตัวถาวรเอ้าก็ไหนว่าทำบริหารอย่างดีเชียวนะ ก็ไหนว่าบริหารอย่างดีเลยนะประเทศเราควบคุมโควิดได้ดีที่สุดเขาว่างั้นนะทำนะ สหรัฐว่าดีที่สุดเลยเอ๊บริหารยังไงอ่ะ แล้วเขาก็ยังจะลงต่อนั่นเนี่ยนะลงประธานาธิบดีต่ออีก เขาบอกเนี่ยตกลงผล ผล ยักษ์ใหญ่เนี่ยนะที่สหรัฐ นะ หกกิจการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐปิดตัวถาวร ไม่ใช่น้อยๆนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกินครึ่งนะเนี่ย เกินครึ่งนะเนี่ยโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยนะ มาดูสิบแปดกันยายนหกสาม สำนักข่าวซินหัวรายงาน รายงานที่เผยแพร่โดย เยล นะ เว็บไซต์รีวิวร้านอาหารชื่อดังของ สหรัฐระบุว่าราว ร้อยละหกสิบของกิจการกิจการที่ปิดให้บริการในสหรัฐตั้งแต่เดือนมีนาคม เป็นการปิดกิจการแบบถาวร ถาวรเลยนะ ซึ่งบ่งชี้ให้เห็นถึง ผลกระทบร้ายแรงจากการแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เห็นไหม เนี่ยเป็นอย่างนี้ ในประเทศไทยเราก็มีปิดบ้างบางบางร้านแต่ว่ายัง ยังเหลืออยู่เยอะนะประเทศไทยก็ยังเปิดให้ ร้านอาหารทำการก็ยัง นะยังเปิดได้เยอะอยู่ นะแต่ก็จะต้องเว้นระยะห่าง อะไรอะไรต่างๆให้ดีนั่นแหละนะก็ก็ยังดีนะ แม้รายได้ต่างๆจะลดลงแต่ก็พอเลี้ยงชีพของตัวเองได้แล้วก็พอช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปได้ นะแต่อเมริกาเนี่ยหมดสภาพเลย นะ ขณะที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยังเพิ่มขึ้นและข้อจำกัดท้องถิ่นยังมีการเปลี่ยนแปลงอย่าง ต่อเนื่องในหลายรัฐ เราพบว่ามี กิจการที่ปิดทำการทั้งแบบถาวรและชั่วคราว เพิ่มขึ้นทั่วประเทศโดย ในจำนวนนี้เป็นการปิดถาวรมากถึง ร้อยละหกสิบนี่ เยลกล่าวในรายงาน ค่าเฉลี่ยทางเศรษฐกิจนะ ฉบับล่าสุด นะ นี่ก็อ้าว เป็นนั้นว่าโอ้โหนะ หนักหนาสาหัสเหมือนกัน นะอเมริกาเห็นไหมแย่กว่าเพื่อนเลยนะเนี่ยอเมริกาแย่กว่าเพื่อนเลยเออจะบอกว่าประเทศไทยแย่มากมันไม่ได้นะเนี่ย นะว่าประเทศไทยตกงานประเทศไทยบริหารแย่อย่างงู้นงี้นี่นะ โอ้บอกเป็นเผด็จการบอกบริหารแย่ อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เลยนะอเมริกาหนักกว่าแย่กว่า อเมริกันเป็น เผด็จการกว่า อเมริกันเป็นเผด็จการกว่า แย่กว่า แย่กว่าอเมริกันเผด็จการกว่าเยอะเลยนะแย่กว่า น่าเผด็จการทุนนิยมเขา แย่กว่าไทยเยอะเลย แบรนด์อินไซต์ โอ อี ซี ดี คาดปีนี้เศรษฐกิจโลกหดตัว สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จีนดีขึ้นสวนทางอินเดียสหรัฐค่อนข้างแย่ว่างั้นนะ จีนนี่เขายังขยันผลิต แล้วเขาขายราคาถูกด้วย นะเพียงแต่เขาเมื่อไม่ค่อยเน้นไปทางกสิกรรมเท่าไหร่กสิกรรมก็ทำบ้าง แต่ว่าไอ้ที่ทำมากๆเป็นอุตสาหกรรมเป็นอะไรล่ะนะ เป็นในของใช้ต่างๆนะอุปกรณ์ของใช้ ทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะ แต่แต่ก็ดีเขาขายราคาถูกเขาเลยสวนทางเลยมันเลยพอไปได้ อ่า SondhiTalk นะประชากรค่อนโลกหมดสิทธิ์ แฉบรรดาประเทศร่ำรวยจองวัคซีนสิบเก้าไปแล้วกว่าครึ่งว่างั้นนะโอ้ เอาเถอะเขาจองไปก็เดี๋ยวไปเจอวัคซีนไอ้นั่นนะนะ เจอวัคซีนผลข้างเคียง นะเขาจองก็เอาว่ากันไป นะ แต่ตอนนี้วัคซีนยังไม่ออกเลยขนาดยังไม่ออกยังจองเลยเนาะ เอาว่ากันไปฟังไป ส่วนเอาจะไปกลัวอะไรแล้วแต่วัคซีนไม่ได้ใช้เราก็ ปฏิบัติตัวให้ดีเราก็รอดแล้ว ปฏิบัติตัวให้ดีเราก็รอด SondhiTalk พุ่งไม่หยุดยอดติดเชื้อโควิดทั่วโลกทะลุสามสิบล้านคน ดับเบิลยู เอช โอ เตือน ยุโรปสถานการณ์เลวร้ายว่างั้นที่ยุโรปนี่เลวร้ายที่สุดเลยว่างั้น อ้าว ฟังไปสถานการณ์ทั่วโลกอะไรเป็นยังไงนะ ที เอ็น เอ็น สลดหนึ่งในเจ็ดของผู้ติดเชื้อโควิดทั่วโลกเป็นบุคลากรการแพทย์นะนี่แหละนะโอ้นะ ผู้ติดเชื้อทั่วโลกเป็น บุคลากรการแพทย์นะหนึ่งในเจ็ดนั่นนี่แหละนะก็เสี่ยงนะ เนี่ยใครจะทำให้เกิดโควิดนี่เป็นผู้ ทำร้ายชีวิตตัวเองและผู้อื่นนะ นะเป็นผู้ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น ไปติดแล้วก็ไม่ได้รักษาให้ถูกต้อง นะแพทย์เป็นเหยื่อโควิด สิบเก้า นะ องค์การอนามัยโลกระบุหนึ่งในเจ็ดของผู้ติดเชื้อโควิดทั้งหมดทั่วโลกเป็นบุคลากรทางการแพทย์และยังเสียชีวิตไปแล้วหลายพันคนนะ อ้าวนี่ก็เป็น สถานการณ์อย่างเงี้ย นะก็ช่วยกันควบคุมนะนะให้ดีที่สุดนะจะดี ไทยโพสต์ ระเบิดการเมืองลูกใหม่ล่นใส่ทรัมป์เอา ระเบิดอะไรอีกล่ะ <coughs> ทำเดินอะไรอีกล่ะนะ นะหนังสือเล่มนี้ว่างั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้แหละนะ นะ อ้าวหนังสือเล่มนี้เป็นไง ว่า หนังสือเล่มนี้วางแผงเมื่อวานที่อเมริกา เป็นระเบิดการเมืองลูกล่าสุดสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ เพียงไม่ถึงเจ็ดสัปดาห์ก่อนเลือกตั้ง ประธานาธิบดี เหตุเป็นระเบิด เพราะ ทรัมป์โดนนักข่าว รุ่นเขาเรียกว่าอะไรมา Water Watergate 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 น่าจับผิดได้คาหนังคาเขาว่างั้นนะเขา โอ้โหนะจับผิดคาหนังคาเขาเลยนะ เป็นการเปิดเปิดโปงโดยฝีมือของนักข่าวคนดังชื่อบ๊อบ นะบ๊อบ วูดวูดวาร์ดวูดวาร์ด นะ เทป เสียงสัมภาษณ์ทำระบุชัดว่า เขาบอกว่าโคโรนาไวรัสตัวนี้น่ากลัวและร้ายแรงกว่าหวัดธรรมดา มาก ย้อนกลับไปในเวลาเดียวกันนั้น วันสัมภาษณ์คือเจ็ดกุมภาพันธ์ปีนี้ ทำบอกกับประชาชนอเมริกันว่าไม่มีอะไรโควิดตัวนี้เป็นแค่ หวัดธรรมดา เดี๋ยวมันก็หายไปเอง อย่าไปเชื่อคนที่มาทำให้เรากลัวเกินเหตุเขาว่างั้นนะ เห็นได้ว่าทำ รู้ว่ามันร้ายแรงแต่ปิดบังอำพราง ความจริง จากประชาชน จงใจมดเท็จอย่างปฏิเสธไม่ได้ ทำยอมรับกับ วูดเวิร์ดวูดวัด แนวว่า เขาพยายามจะพูดให้เรื่องนี้เบากว่าความจริงว่างั้นนะ เพราะ ประโยคที่ทำบอกนักข่าวคือเอาตัวแปลแล้วก็แล้วกันนะแปลว่า ทำรู้ว่ามันเป็นเชื้อไวรัสที่ร้ายแรงและน่ากลัว และแพร่ผ่านทางอากาศได้แค่หายใจเข้าไปก็แพร่เชื้อได้แล้วนะ ข้อความที่สะท้อนความเป็นนักการเมืองเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวโกหกสาธารณชนได้หน้าตาเฉยอย่างนี้ นะจะมีผลต่อการเลือกตั้ง นะวันที่สามพฤศจิกายนมากน้อยแค่ไหนจะได้รู้กันว่างั้นนะฮะเขาก็มีหนังสือ ออกมา หนังสือนี้ชื่อว่าอะไรที่ออกมานี่อ่านว่าอะไรเนี่ย R A G E อ่านว่าอะไร อาจจะอ่านว่า Reg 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 อ่า com coming coming อะไรเนี่ย September September สิบห้า นะ Reg นะ Reg Bob Woodward นะ อ้าวว่าไปเขาว่าจะมีหนังสือนี้ออกมา แนวหน้า อดีตนางแบบโผล่แฉถูกทรัมป์ร่วมละเมิด ทางเพศยี่สิบสามปีก่อนเอ้า โดนอีกแล้วทำ ทำไม่ดีถึงเวลามันก็ นะมันก็จะมีวิบากเล่นงานนะทำไม่ทำไม่ดีก็
ท่วมร้ายแรงครั้งใหญ่ในหลายพื้น
นั่นแหละวิบากก็จะเล่นงานไป
วัสดุในการทำแพปลูกผัก
นะเป็นลำดับลำดับ
หนึ่ง
นะ
เศษโฟมขนาดต่างๆสอง
ก็ว่าไปนะอย่างนี้แหละนะ ก็จะมี
ไม้ไผ่
วิบากของธรรม
สาม ซาแลน
นะแง่นั้นเชิงนี้แหละนะ
สี่ ถุงปุ๋ยและเข็มเย็บกระสอบ
ที่จะออกมาเป็นลำดับลำดับ
ห้า เชือกพลาสติก
Post Post Today ทำเล็งปลูกฝังค่านิยมรักชาติให้
หก ผักตบชวาหรือพืชน้ำอื่นๆที่ย่อยสลายง่าย เจ็ด
เยาวชนอเมริกันอ๋อรักชาติแบบทำนี่นะ
ดินและปุ๋ยอินทรีย์
เอ๊ะรักแบบไหนเนาะทำเนาะหวาดเสียวจริงๆถ้าให้รักชาติแบบรักชาติแบบทำนี่นะ
ขั้นตอนในการทำแพก็มีดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง
รักชาติแบบชาติพินาศนี่นะ
นำเศษโฟมขนาดใดก็ได้
เอ๊ะมันรักยังไงก็ไม่รู้นะ
มาหักให้เป็นชิ้นเล็ก แล้วนำมาอัดลงในกระสอบปุ๋ย
เขาก็จะทำมานี่แหละนะ
เหมือนลักษณะนำมุ่งมายัดหมอน
เรียกร้องให้มี การปลูกฝังค่านิยมรักชาติในโรงเรียน
แต่เทคนิคพิเศษก็คือ ควรหาโฟมชนิดที่มีความยาวแล้วก็ความกว้าง
นะว่างั้นนะ แต่จะรักแบบไหนก็ไม่รู้นะ
วางเป็นโพรงตั้งรอบกระสอบปุ๋ย
เนี่ยครับ พร้อมประกาศแผนจัดตั้งคณะกรรมการ
ในลักษณะห้าหรือหกเหลี่ยม ซึ่งสามารถลอยน้ำได้ดีกว่าสี่เหลี่ยม
ชุดใหม่เพื่อส่งเสริม ความรักชาติในสถาบัน
จากนั้นนำโฟมขนาดพอดีกับปากกระสอบปุ๋ยมาวาง
การศึกษา
แล้วใช้เข็มเย็บกระสอบ
และวิจารณ์ว่าการปลูกฝังแนวคิด
สานและเย็บเชือกปิดรอบปากถุง
ต่อต้านการเหยียดผิว
จะได้ทุ่นกระ
เป็นสิ่งที่จะทำลายมรดกและ ประวัติศาสตร์ของชาติ พูดก็พูดดีนะแต่เขาก็เหยียดเองเลยนะ ไม่ได้ ทำให้มันถูกต้อง สินหัว เยาวชนอเมริกันเชื้อสายเอเชียโดนเหยียดมากขึ้นท่ามกลางโควิด สิบเก้า อ๋อนี่เหรออ่านี่เหรอรักนี่นะรักชาติของธรรมเนี่ยนะ อ่าแล้วนี่เราได้ป้องกันอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าอ่า นะไม่ให้มีการเหยียดผิวนี่นะ ตกลงมันเหยียดมากขึ้นเลยนะเนี่ยเหยียดผิวมากขึ้นมากขึ้นเลยนะ นะก็ มีการเหยียดผิวมากขึ้นมากขึ้นเลยเอ๊ะมันกลับหัวกับที่เขาพูดนะ นี่แหละมันก็ทำลายตัวเขาเอง สิ้นหัว จีนระงับนำเข้าผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำอินโด หลังพบปนเปื้อนไวรัสโคโรนานี่อีกแล้วไอ้สัตว์นะเนื้อสัตว์นี่นะเกี่ยวกับ สัตว์น้ำสัตว์บกนี่นะ ก็จะมีเชื้อไวรัสตรงกับที่พระเจ้าตรัสเป็นมิจฉาวนิชาห้านะมันเป็นบาป เป็นบาปอย่างนั้นแหละ ค้าขายสัตว์เป็นค้าขายสัตว์ตาย ค้าขายอาวุธค้าขายยาพิษค้าขายสิ่งเสพติดนะ พี พี ที วี นะ โรงงานจีนทำแบคทีเรียรั่วติด โรคบลู บูเซโลซิสนะ สามพัน รายนะ โอ้ โรคแทงติดต่อระบาดในจีน ติดแล้ว สามพัน รายต้นตอมาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเอาอีกแล้วนะเนี่ยมาจาก เนี่ยมาจากสัตว์อีกแล้วนะโรคเนี่ย เยอะเลยนะ นะมาจากสัตว์เนี่ยเยอะ มิจฉาวนิชาห้า เป็นบาปตามที่พระเจ้าตรัสนั่นแหละนะ ซินหัวสสญี่ปุ่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคนแรกนะไม่ใช่ติดสิบเก้าคนนะติดคนแรก เชื้อโควิด สิบเก้า นะ นี่แหละก็มีการติดเชื้อได้เหมือนกัน นะ วี โอ เอ ความต้องการศัลยกรรมพลาสติกใน แอฟริกาใต้พุ่งแม้เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างนี้แหละคนยังบ้าๆบอๆ เออยังอยากสวยอยู่ถึงแอฟริกายังอยากสวยเนาะ กิเลสเนี่ยมันไม่ละเว้นใครจริงๆเนาะโอ้ยอยู่แอฟริกายังอยากสวยนะ ก็ทำศัลยกรรมเพื่อความสวยงามอย่างเงี้ย กิเลสมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะมันไปทั่วแล้ว นะ ไทย พี บี เอส News อินโดนีเซียขยายสุสานรองรับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โอ้เนี่ย สุสานนี่ต้องเพิ่มขึ้นเลยไม่มีที่ฝังศพละ มันเยอะจริงๆไม่ใช่เล่นๆนะถึงว่าโอ้โหโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะ แต่ปรากฏว่า เอ๊คนชั่วคนนิสัยไม่ดีผู้ใหญ่นิสัยไม่ดีในไทย ยุเด็กก็ไปชุมนุมเฉยเลยเนี่ยไปเสี่ยงตายเฉยเลยนะเนี่ย โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยตายเอาได้เลยนะแล้วก็ นอกจากตายแล้วเป็นไง นะไปติดกันตายแล้วก็ยังทำให้ประเทศเนี่ยเศรษฐกิจพังพินาศด้วย น่าจะพังพินาศหนักความเป็นอยู่นี่ยากลำบากกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะ จะเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้มันจะลำบากขึ้นไปอีกเยอะเลย โอ้ยควบคุมให้มันดีเนี่ยมันยังพอเดินทางไปทำภารกิจต่างๆได้ นะแต่ถ้าโควิดระบาดนี่ ห้ามเดินทางกันเยอะแยะไปหมดเลยนะ โอ้ย นะ มีพรกฉุกเฉินห้ามเดินทางอย่างงู้นอย่างงี้ตรงนั้นตรงนี้ โอ้ตรงนั้นเข้าได้เข้าไม่ได้กลางคืนกลางวันตรงนั้นไปได้ไม่ได้มันลำบากไปหมดเลยนะ ตรงนั้นตรงนี้ไปไม่ได้เนี่ย มันจะลำบากกว่านี้อีกเยอะนะติดเชื้อโควิดเข้าเนี่ยยุ่งกองลอยเลยนะ ประมาทไม่ได้เลยอย่าไปประมาทเลยชีวิต สิ้นหัว ฟิลิปปินส์ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่ม สามพันสองร้อย กว่าราย จอปิด สุสาน ป้องกันรวมญาตินะเขาก็เนี่ย เออเขาบอกไม่ให้ไม่อยากให้ญาติมารวมกันแล้วก็ติดโควิดต่อไปอีกว่างั้นนะ มันเลยยุ่งกันใหญ่เลยเนี่ย ที เอ็น เอ็น โควิด สิบเก้า เมียนมากลายพันธุ์ระบาดเร็วขึ้น ติดเชื้อทะลุ สี่พัน โอ้แซงไทยแล้วมั้งนี่ ไทย สามพัน กว่านะ ไทย สามพัน กว่านะ ตอนนี้เมียนมาเนี่ยแซงไทยไปเรียบร้อยแล้วแซงไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ย แซงเรียบร้อยเลยนะของไทย สามพัน กว่า มาตั้งนานเลยนะคุมได้ดีพม่ามาแป๊บเดียวแซงเลยนะ แซงไทยเลยตอนนี้ <coughs> นะ สี่พัน กว่าแล้ว แถมกลายพันธุ์อีกต่างหากจึง โอ้โหรัฐบาลจึงต้อง รัฐบาลกับประชาชนจึงต้องช่วยกันเต็มที่เลย ในการป้องกันทั้งในประเทศแล้วก็ป้องกันคน ลักลอบเข้ามา ตอนนี้ต้องป้องกันกันเต็มที่เลยนะเนี่ย โอ้โหสายพันธุ์ใหม่นะอยู่ข้างๆเรานี่เองนะ อยู่ใกล้ๆภูผานี่เลยนะเนี่ยเนี่ยข้างๆเนี่ยนะ ของเราก็เชียงรายนะอยู่ใกล้ๆเราเองเนี่ยโอ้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  ทีนี้ข้ามมานี่ยุ่งเลยนะเนี่ยแต่เขายังชั่วแต่ข้ามมาตรงเรานี่ยากไอ้ตรงเนี่ยนะ ป่าของเราเนี่ยนะ ป่าของรัฐสามแสนไร่เนี่ยข้ามมายากนะเพราะว่าทากก็เยอะเหลือเกินนะ ทากก็เยอะไอ้ไอ้ อะไรต่อก็เยอะนะไอ้คุ้นอีกนะไอ้นั่นน่ะ นะตัวลักตัวอะไรนะโอ้ ก็จะฝ่าด่านมาได้ดิไม่ง่ายหรอกนะ เผลอๆมาเสร็จก็หลงทางแถวนั้นแหละ มันจะเป็นเขาวงกตแถวนี้นะมันจะหลงทาง นะ ก็เอา ว่ากันไปเอาป้องกันไปประเทศไทยป้องกันกันไป อืมป้องกันกันให้ดี PostToday ภาวะเจ้าหน้าที่จับสองจีน ข้ามแม่น้ำเมยลอบเข้าไทยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะน่ากลัวนะน่ากลัวนะ นะ โอ้นะ เนี่ยแม่สอดตาก ต้องระมัดระวังกันเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวเอาโควิดเข้ามาแล้วก็ยุ่งเลย แนวหน้า หมอทีเลคเชอร์โควิดชี้ ยิ่งคนจากต่างประเทศเข้ามาระบบคัดคัดกรองกักตัวมีโอกาสหลุดว่างั้นนั่นว่าแล้วนะเออคาดการณ์เหมือนอาจารย์เลยนะ มีโอกาสหลุดจริงๆนะบางทีกักตัวแล้ว ครบเวลาที่กักตัวแล้วแต่ว่าเชื้อยังไม่ออกอาการน่ะมีนะ มีอยู่เรากักตัวแค่สิบสี่วันแต่เชื้อเขาได้ถึงยี่สิบแปดวัน เดี๋ยวนี้พบยี่สิบแปดวันหรือว่าเดือนหนึ่ง เพราะมันมีโอกาสที่จะหลุดแล้วก็ไประบาดเลยนะที่มาจากต่างประเทศด้วยจุดที่มีโควิดมากด้วยนี่ โอ้เสี่ยงมากเลยเสี่ยงมากเลย ประมาทกันไม่ได้เลยนี่ นะประมาทไม่ได้เลย นะเผลอๆหนีเข้าจากต่างประเทศเสร็จแม่ ไปถูกพวกนิสัยไม่ดีจ้างไปชุมนุมซะนี่เอ้ยนะจ้างไปชุมนุมกับเด็กๆนี่แล้วก็โอ้โห เอาเชื้อไประบาดนี่แล้วมันจะยังไง นะ ตายพอดี นะ ลำบากกันพอดีเลย นะ <coughs> เนี่ย จากสี่จากจากสิบล้าน ไปยี่สิบล้านให้ติดเชื้อนะ สิบล้านไปยี่สิบล้านใช้เวลาสี่สิบสามวันเท่านั้นเอง นะยี่สิบเจ็ดมิถุนาถึงเก้าสิงหา จากยี่สิบล้านไปสามสิบล้านใช้เวลาสามสิบแปดวัน ไม่ได้นานเลยนะ นะยี่สิบล้านไป สามสิบล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นสิบล้านภายใน สามสิบแปดวัน เก้าสิงหาถึงสิบหกกันยา เห็นอัตราการติดเชื้อเพิ่มเช่นนี้คงทราบกันดีว่า สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนั้นรุนแรงขึ้นว่างั้นชัดเจนนะรุนแรงขึ้นจริงๆนะ มันไม่ใช่เล่นๆเลยรุนแรงขึ้นจริงๆเลยนะ เนี่ย น่ากลัวจริงๆนะจะต้องระมัดระวังกันอย่าง มากๆเลยนะ นะ เมียนมาล่าสุดติดเพิ่มขึ้นสองร้อยยี่สิบสองคนยอดรวมตอนนี้ สี่พัน กว่าเนี่ย ตายไปแล้วหกสิบคนมากกว่าคนไทยเลยแป๊บเดียวนะแซงไทยตายเอาจริงๆนะนี่มันไม่ใช่เล่นๆนะ ถ้าคือดูซิเรามันจะลำบากขนาดไหน ส่วนของเรานั้นบอกตรงๆว่าโอกาสสูงมากที่จะมีปัญหาเหนื่อยกัน ในช่วงเทศกาลว่างั้นเนี่ยเราเนี่ยจะ มีปัญหาเลยอ้าวลองดูเนี่ยคิดอ้านี่ข้อมูลตรงกันเลยนะ ตอนนี้มีการติดเชื้อในประเทศและไม่รู้ด้วยว่าต้นตอมาจากไหน นะเนี่ยมีเชื้อติดเชื้อในประเทศแล้ว ไม่รู้ต้นตอมาจากไหน นะ ตอนนี้มีใครติดเชื้ออยู่บ้างและอยู่ที่ใด เคสมีทั้งอยู่ที่กทมปริมณฑลต่างจังหวัดตอนนี้มีอยู่ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนด้วย ระบบคัดกรองกักตัวสิบสี่วันนั้น แม้จะทำเต็มที่ก็มีโอกาสหลุดรอดได้ ยิ่งคนทยอยเดินทาง จากต่างประเทศเข้ามามากเท่าใดโอกาสหลุดรอดก็มีเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว จึงต้องช่วยกันระวัง ทั้งประชาชนในสังคมและคนที่เดินทางเข้ามานะครับ หลังกักตัวครบก็อย่าเพิ่งตะลอนมากเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เขารู้ตัวเหมือนกันนะเนี่ยนะวิชาการรู้แล้วหลังกักตัวครบก็อย่าเพิ่งตะลอนมากกลับไปอยู่บ้านต่ออีกสักสองสัปดาห์ว่างั้น <laughs> ให้มันครบยี่สิบแปดวัน และป้องกันตัว เสมอ ก็จะช่วย ทั้งตัวเราครอบครัวและคนอื่นๆได้นะนะ ส่วนการประกาศนโยบายรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานั้น บอกตรงๆครับว่า เลือกเดิน ทางเลือกเดินเลือกเดินมาผิดทาง ว่างั้นนะ คุณหมอไม่เห็นด้วยเลยนะเลือกเดินมาผิดทาง และเสี่ยงต่อหายนะการระบาดซ้ำว่างั้นนะ เสี่ยงมาก ผู้ใหญ่ไม่ต้องไปว่าเด็กนะครับหากว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองว่างั้นนะ นะถ้าเปิดท่องเที่ยวนี่เสร็จแน่เลย นะเราเตือนได้และต้องทำตัวเป็นแบบอย่าง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอนเราให้อดทนอดกลั้น อดออมพอเพียงยืนบนขาตนเองและลดการพึ่งพาต่างชาติครับเออถูกต้องเลยถูกต้องที่สุดเลยคำนี้ นะถูกต้องที่สุดเลยต้องพึ่งตัวเองให้ได้เลยนะ ทั้งอดทนอดกลั้นอดออมพอเพียงเราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ในปัจจัยสี่ ในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต <coughs> นี่เป็นหนทางเดียว ที่จะประคับประคองให้ประเทศรอดพ้นจาก วิกฤตโรคระบาดครั้งนี้นะ แต่หากเปิดรับให้นักท่องเที่ยวระหว่างกันเมื่อไรจบเกมแน่ไม่ช้าก็เร็ว แน่นอนพระพุทธเจ้าก็ว่าด้วยนะการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นหัวหน้าอบายมุข หัวหน้าอบายมุขคือหัวหน้าความพินาศชิบหายนะซวยแน่เลยแหละนะ ประชาชนต้องเนี่ยนะถ้าเปิดเปิดท่องเที่ยวเนี่ยน่ากลัวจริงๆนะมันท่องทุกข์ หัวหน้าอบายมุข นะ อ่าประชาชนต้องพึ่งตนเองใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆอยู่ห่างคนอื่นหนึ่งเมตรนะ พูดน้อยลงพบคนน้อยลงสั้นลง เลี่ยงที่แออัดที่ชุมนุมที่อโคจร ที่ไม่ควรไปนะ นะที่ชุมนุมนี่ไม่ควรไปเลยว่างั้นนะ เนี่ยนี่ชุมนุมกับวันนี้ด้วยเห็นว่างั้นไม่เป็นที่ไม่ควรไปนะที่ชุมนุมเนี่ยนะที่อโคจร ต้องหลีกเลี่ยง นะคอยสังเกตอาการ ตนเองและครอบครัว หากไม่สบายควรหยุดงาน หยุดเรียน และรีบไปตรวจ ด้วยรักต่อทุกคนว่างั้นนะอ้าวอันนี้ก็ หมอทีนะ ก็ แสดงความเห็น วิชาการต่างๆมาไทยโพสต์